นิทานก่อนนอน The Four Twin อี พี ศูนย์ศูนย์สาม ตอนโลกเปลี่ยนเป็นสีเทา เมื่อเด็กๆกลับบ้านครบสี่คนความเงียบสงบก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงเด็กตัวน้อยๆเสียงพี่เลี้ยงสี่คนแม่บ้านซึ่งดูแลปู่ด้วย เมื่ออายุสามเดือนลูกสามตัวโตแซงลูกสองหน้าตาหล่อจมูกโด่งและขนตายาวงอน เวลาครบกำหนดฉีดวัคซีนหรือไปตรวจความคืบหน้าทางพัฒนาการที่โรงพยาบาลบี ก็จะยกขยงกันไปทั้งหมดพี่เลี้ยงสี่คนเด็กสี่คนทอมและโซเฟีย บางครั้งพี่เลี้ยงทั้งสี่สวมชุดเนอร์เซอรี่สีขาวเวลาไปโรงพยาบาลหิ้วตะกร้าขวดนมแพมเพิร์สไปสี่ชุดไปที่ต่างๆ คนที่พบเห็นจะอุทานว่าแฝดสี่ที่แรกนึกว่าเป็นเนอร์เซอรี่พาเด็กจะไปไหน อายุเจ็ดเดือน ถึงเวลาที่พวกเด็กๆเขาจะเริ่มคว่ำทำท่าบินแล้วลูกหนึ่งและลูกสี่พัฒนากว่าใครเริ่มจะคว่ำยกศีรษะได้แล้ว แต่ลูกสามยังยกหัวไม่ได้ขณะที่โซเฟียอุ้มลูกสามซึ่งเป็นผู้ชายเกิดอาการสะบัดหน้าแขนและไหล่จากขวาไปซ้าย ยกหนึ่งประมาณหลายครั้งแล้วก็ร้องให้วันหนึ่งอาจมีได้หลายยกเขาเข้าใจว่าคือการชัก จากนั้นลูกสามจะไม่ค่อยมีแรงยกหัวตั้งขึ้นดื่มนมจากขวดสักพักก็จะสำลักและร้องให้หนัก มักจะตื่นมาร้องเป็นระยะระยะตื่นทีไรพี่เลี้ยงต้องอุ้มเดินกล่อมเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงกว่าจะหลับ ทอมเคยรู้มาว่าเด็กที่เป็นไข้สูงอาจทำให้ชักได้แต่ลูกสามไม่มีไข้จึงไม่รู้สาเหตุของการชัก ส่วนลูกสองเป็นผู้หญิงตัวโตสังเกตว่ายกศีรษะในท่าคว่ำได้ไม่นาน ทอมกับโซเฟียจึงพาลูกสามไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลที่ใกล้บ้าน หมอสมองวินิจฉัยว่าเป็นภาวะน้ำเกินในสมองให้ยากันชักแล้วยังไม่หยุดแนะนำให้ไปโรงพยาบาลบีจะมียาที่ดีกว่า ที่โรงพยาบาลบีหมอสมองวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมอง แต่หมอไม่แจ้งว่าเป็นโรคชื่ออะไรเกิดจากสาเหตุใดเกิดเมื่อใดทอมกับโซฟีจึงไม่รู้สาเหตุ หมอให้ยากันชักมาผสมในน้ำนมเพิ่มอีกหนึ่งชนิดให้กินทุกวัน ลูกสามกินยาผสมน้ำนมอยู่หลายสัปดาห์อาการชักก็ยังไม่สงบลง ทอมกับโซเฟียจึงพาน้องสามไปโรงพยาบาลเอที่ลูกทั้งสี่คลอดและรับการดูแลช่วงแรกของชีวิต ที่โรงพยาบาลเอ หมอสมองสแกนสมองลูกสามด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ หมอสมองดูฟิล์ม เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จก็คว่ำฟิล์มลงกับโต๊ะ เขียนใบสั่งยาให้กินเพิ่มอีกหนึ่งชนิด ทอมแปลกใจว่าหมอสมองไม่ให้ดูฟิล์มและอธิบายให้ฟังรายละเอียดเหมือนหมอทั่วไปมักจะอธิบายฟิล์มเอ็กเรย์ ทอมถามหมอสมองว่าลูกสามเป็นโรคอะไรครับ หมอสมองพูดด้วยเสียงลุ่มลึกว่าสมองมันผิดรูปไปหมด แล้วหยิบกระดาษโน้ตแผ่นเล็กเขียนคำว่า septo-optic dysplasia เขาเส้นประสาทตาบางคงมองไม่ค่อยเห็นคงเรียนหนังสือไม่ได้ ให้ทอมไปค้นคำตอบจากอินเทอร์เน็ต ทอมถามหมอสมองต่อไปว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับ หมอสมองตอบอย่าไปรู้สาเหตุมันเลยเขาคงเรียนหนังสือไม่ได้ ให้มันทำกายภาพบำบัดให้มากที่สุดเพื่อลดเกร็ง ทอมจึงไม่รู้ว่าลูกสามเป็นโรคชื่อว่าอะไรสาเหตุจากอะไรและเกิดโรคขึ้นเมื่อใด ทอมถามหมอสมองแล้วลูกสองละครับเขาเป็นอะไรครับ หมอสมองตอบเขาชักหรือเปล่าถ้าไม่ชักก็ไม่ต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ให้มันกระตุ้นเขาจะเดินได้ ที่บ้าน ทอมค้นอินเทอร์เน็ตตามที่หมอสมองโรงพยาบาลเอบอก ยุคนั้นความเร็วอินเทอร์เน็ตยังน้อยเครื่องคอมก็ช้า ทอมก็ยังไม่เป็นนักขุดค้นทอมถนัดวิศวกรรมไม่เคยเรียนชีววิทยาสักเล่มเดียว หลังจากค้นอินเทอร์เน็ตได้ความว่า คำว่า septo-optic dysplasia คือภาวะเส้นประสาทตาบาง มีอาการมองเห็นน้อยถึงไม่เห็นเลยไม่ปรากฏว่าสาเหตุเกิดจากอะไรไม่มีวิธีรักษา ทอมจึงไม่รู้ว่าโรคที่ลูกสามเป็นสาเหตุจากอะไรและเกิดโรคขึ้นเมื่อใด จากนั้นทอมกับโซเฟียก็ทุ่มเทกับการกระตุ้นพัฒนาการบำบัดรักษาลูกสามกับลูกสอง โลกเปลี่ยนเป็นสีเทา พวกเขาจึงพาลูกสองและลูกสามไปตรวจรักษา ทำให้มากที่สุดด้วยความหวังว่าอาการลูกทั้งสองจะดีขึ้นก่อนจะหมดเวลาแก้ไขเมื่ออายุครบแปดปี วันทำงานวันหยุดจะไม่มีเส้นแบ่งอีกต่อไป ลูกสี่พี่เลี้ยงสี่ทอมโซฟีพากันเดินทางสัปดาห์ละหลายวัน ไปโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงหลายแห่งสถาบันทั้งรัฐบาลเอกชนสระว่ายน้ำ ไม่นานภาพเริ่มชัดขึ้นว่าลูกทั้งสองมีสมองพิการ การรักษาประกอบด้วย หนึ่ง พบแพทย์สมองตรวจเลือดหาความเข้มข้นของยากันชักค่าการทำงานของไตและปรับยากันชักทุกเดือน ทดสอบ อี อี จี เป็นระยะ สอง พบแพทย์แอดมิดเมื่อมีอาการแทรกซ้อนเช่นปอดบวมร้องไห้หนักถ่ายไม่ออก สาม ทำกายภาพบำบัดกระตุ้นประสาทเพื่อมวลกล้ามเนื้อลดเกร็งกล้ามเนื้อมัดเล็ก โอ ที และกล้ามเนื้อมัดใหญ่ พี ที ยืดเส้นเอ็นการเคี้ยวอาหาร สี่ อบด้วยออกซิเจนแรงดันสูง Hyperbaric Oxygen Therapy เอช บี โอ หรือ เอช บี โอ ที ที่ใช้บำบัดผู้ที่เซลล์เสียหายด้วยออกซิเจนเช่นนักดำน้ำที่ขึ้นผิวน้ำเร็วเกินไป นักไต่เขาที่มือเย็นจนแข็งผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นแผลหายยาก การอบมีค่าบริการหลายพันบาทต่อครั้งต่อคนทอมกับโซฟีได้พาไปอบหาลายโรงพยาบาลทั้งแบบเป็นคอร์สและแบบรายครั้ง ห้า รักษาด้วยการฝังเข็มโดยนักบำบัดชาวจีนที่มีชื่อเสียงและผลงานรักษาโรคเรื้อรังโรงพยาบาลหลายแห่งทั้งแบบเป็นคอร์สและแบบรายครั้ง หก คนในบ้านจะช่วยผลัดกันบำบัดกระตุ้นตามที่นักกายภาพแนะนำ เจ็ด อบในถุงอัดแรงดันอากาศพร้อมปั๊มที่ทอมสั่งจากต่างประเทศราคากว่า สี่แสน เฮวานาคอย การอบนี้จะทรมานมากเพราะอากาศอาจจะร้อนมากอุณหภูมิประมาณกว่า สามสิบ องศาแม้จะเอาน้ำแข็งใส่ในถุงก็ไม่ช่วยให้เย็นพอ แปด รับประทานยาสมุนไพรจีนเพื่อบำรุงอวัยวะต่างๆของร่างกาย เก้า ธาราบำบัดกระตุ้นร่างกายด้วยแรงน้ำพ่นฟองน้ำและการนวดดึงในน้ำที่โรงพยาบาลในนครเฮวาน่าและที่สถานธาราบำบัด ทุกวันของพวกเขาคือการเดินทางแข่งกับเวลาเขาต้องฝ่าการจราจรของนครเฮวาน่าที่ติดขัดในเวลาเย็นต้องกินอาหารเปลี่ยนผ้าอ้อมชงนมป้อนนมป้อนอาหารกล่อมเด็กหลับในรถแวนเป็นเวลาหลายปี พวกเขาสู้ด้วยศรัทธาอย่างแท้จริงไม่มีหลักประกันว่าลูกทั้งสองจะหายหรือดีขึ้นเพียงไหน พี่เลี้ยงที่เหนื่อยล้าลาออกพี่เลี้ยงคนใหม่เข้ามาทดแทนแต่ทอมกับโซเฟียไม่ว่าจะเหนื่อยล้าเพียงไหนก็ไม่เคยคิดจะลาออกจากความเป็นพ่อเป็นแม่บททดสอบที่ชีวิตกำหนดมาช่างสาหัสแต่เขาจะผ่านมันไปได้เขาจะไม่เป็นทุกข์ถ้าเขามีธรรมเด็กสองคนจะหายจากการพิการหรือไม่เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรโปรดติดตามตอนต่อไป